เมสซี่ซานโชตอเลสจังหวะเดียวผมสวยงามครับผมก็เอารัดฟอร์ดทะลุมาครับผมทะลุมา
The opposition, and I think he's taken it to another.
ทะลุเห็นสอดมาทางด้านขวาผม ปั่นโค้งโค้งโอ้โห สวัสดีครับผมเอ็ม apichai นะครับทุกคน นี่ทุกคนเห็นชื่อกันไหมครับผมวันนี้เราจะมาโดนกับช่อง Gnius กันนะครับผม มีน้องๆทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ขอมากันแบบโคตรเยอะนะครับพี่เอ็มดวลกับช่อง Gnius หน่อยครับวันนี้เราก็จัดไปนะครับเราจะเล่นกันทั้งหมด2เกมนะครับผมเกมแรกเป็นทางช่อง Gnius ลงไปแล้วนะฮะใครยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวปักหมุดใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะส่วนเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่2ทางช่องจารย์เอ็ม PES Mobile เป็นฝ่ายลงนะครับโอเคทุกคนงั้นเราไปดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะฮะแล้วก็ใครจะเล่นแผนไหนกันบ้างนะครับโอเคครับผมไปผมลุย โอเคครับทุกคนมาดูรายชื่อนักเตะทีมจารย์เอ็ม PES Mobile กันก่อนนะฮะวันนี้มาในรูปแบบแผน 4-2-1-3 ลุยวิกตอเรียนะฮะ ในประตูปีเตอร์เช็คครับผมเซนเตอร์คู่กันเป็นแบ็คเคนบาวเออร์คู่กับบาร์โตนีนะฮะ แบ็คขวาซาเชโอเดสแบ็คซ้ายอฟองโซเดวีนะกลางรับวีล่า CMF เจอราดกลางลุกเมสซี่แล้วก็ปีกขวาซานโชปีกซ้ายเนม่าแล้วก็นี่ทุกคนหน้าเป้าครับผม เฟอร์นันโดตอเลสครับผมลูกรักคนใหม่ประจำทีมจารย์เอ็ม PES Mobile นะบอกเลยโคตรสุดนะมงเป็นโดนมงเป็นโดนครับผมโอเคทุกคนเราไปดูรายชื่อนักเตะทีม Gnius กันก่อนนะครับไปทุกคน มาดูรายชื่อนักเตะทีม Gnius กันบ้างนะฮะ มาในรูปแบบแผน 4-3-1-2 เดชองนะฮะโกเป็นคาซิยาส เซนเตอร์ปูโยคู่กับแบ็คเคนบาวเออร์นะฮะแบ็คซ้ายเดวี่แบ็คขวาเทนอาโนนะฮะกลางรับเป็นวิเอร่านะ CMF คู่กันมีแบ็คแฮมกับเจอราร์ดนะส่วนกลางรุกก็ริคาโดกากานะ หน้าเป้า2คนนะเป็นหน้าคู่นะรัดฟอร์ดคู่กับตอเลสครับผมตอนนี้ตอเลสมาแรงใช่ไหมเพิ่งมาวันพฤหัสนี้โอเคทุกคนไปดูในเกมกันดีกว่านะว่ารูปเกมจะแบบดุเดือดเลือดพล่านขนาดไหนนะครับทุกคนไปผมลุยมาแล้วครับผมถึงเวลา ที่รอ
Wherever you are on this most pleasant evening.
คอยนะฮะวันนี้เราเล่นทั้งหมด 8 นาทีต่อ เวลาจุดโทษนะฮะแล้วก็คลิป
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
นี้ผมอัดไว้ ก่อนนะแล้วก็มาพากย์ทีหลังนะครับทุกคนโอเคครับผมลุย
The roads outside of the stadium have been
ตอเลสครับผม ตอเลสวนให้กับเมส
bumper to bumper with traffic.
ซี่ครับผมเอาเรียบร้อย
The car parks are full.
ลงไป 1 ครับผมตอเลสครับผม ซานโชเมสซี่ครับผม
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station,
สั้นๆกันอยู่นะฮะได้หรือ เปล่ายังได้ผม ซานโชดีดส้นมาครับติดวีเอร่าแบ็ค
and we expect every seat to be filled.
แฮมสวนครับผมจังหวะนี้
An atmosphere
จีเนีย สวนมาแล้วครับผมส่ง
of great expectation and excitement.
ให้กับลัดฟอร์ดนะฮะ ตอเลสครับผมตอเลสติดวิเอ ร่า
This one of the great amphitheatres of the game.
แทงไป ให้กับเนม่าครับผม
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
เนม่า วันทัว ล้มไปอีกหนึ่งช็อตครับผมยกล้อไป2รอบนะ ครับตอเลส
The action has already started.
จังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าใจกับเพื่อนนะจังหวะนี้
Well, as box office names go, Peter,
คาซิยานะผม
David Beckham is right up there.
ถ่ายออกด้านขวาให้ กับเทรนต์อาร์โนนะ
Yeah, he gets the turnstiles clicking, that's for sure, but
ติดเน ม่า ดักไว้ได้ครับผม ส่งคืนให้กับเดวี่นะฮะ
footballing qualities?
เจอราร์
Well, I think any defence is going to be nervous because of the sheer quality he can produce.
ด เมสซี่ครับผมเมสซี่ซานโช ตอเรส
It's Torres!
จังหวะเดียวผมสวยงามครับผม go
Marvellous goal!
go go ขึ้นนำมาแล้ว
So the best managers I've played for insisted on starting games as you mean to go on.
1-0จากเฟอร์นันโด ตอเรสครับผมโอ้จังหวะ นี้
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks ripe for more.
เล่นกัน จังหวะเดียวทุกคนนี่ จังหวะนี้ ยืนแล้วก็ยิงนะปกติเวลาเราจะยิงอ่ะถ้าเกิดเรายืนนิ่ง
He really does look at it.
แล้วเรายิงอย่างเงี้ยบอลมันจะไม่ค่อยมีน้ำหนัก
Well, as soon as they made that very midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net.
นะ แต่ว่าตรงนี้ โชคดีครับเข้าไปนะ ฮะ
Very much a lesson learned.
ต่อเลยครับผมตอเรสรัดฟ อร์
Well, that has certainly made things interesting.
ดแทงตอเรสขึ้นมาครับผมตอเรส ติดฟานแบ็คเคนบาวเออร์ดักไปได้จะได้สวนหรือเปล่ายังไม่ ได้ครับผม
Ball's come loose and the chase is on.
เดวี่เนม่าครับผม เนม่า โอ้โหสั้นๆกันอยู่นะฮะเดวี่ขึ้นมาทางด้านซ้ายครับผม
Neymar. And it's Neymar.
เดวี่ล้มไปแล้วหนึ่งเจอราดทะลุขึ้นมาได้ครับผม
Gerrard. Now it's Gerrard.
เปิดได้กับตอเรสโอ้โหทะลุ
Gerrard delivers.
บอลไม่ตกหัวตกใส่หัวซานโชครับผม โอ้โห
Good run down the left.
แบ็คแฮมสวนขึ้นมานะ
What can they make of it?
แบ็คแฮมครับผม แทงให้กับกาก้านะฮะ เจอราดทางด้านขวาครับผม
Gerrard.
เจอราดวนรอเพื่อนเติมอยู่นะครับผมส่งให้กับแบ็คแฮมผมมีช่องหรือเปล่าปั้นคงพองโอ้ยเข้ามือปีได้
Beckham. And a shot!
เช็คครับผมจังหวะนี้ยังไม่หนีมือนะฮะ
Oh, that's a fine save! Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A+ grade.
สาดขึ้นมา ทางด้าน โอ้ โหซานโช สองรอบเลยนะ
And here's Rashford.
โอ้โห เหวอไปเฉยครับผมซานโช
Good challenge, he just stood firm.
จังหวะแบบ นี้เป็นทุกคน เลยเนาะทุกคนคือมันเป็นช็อตที่แบบ
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
จังหวะที่แบบผิดพลาดใน เกมนะเหวอเหวอทุกคนเคยเจอนะฮะ ต่อเลยครับผมต่อเลยพลิกขวา
And here's Torres. And Torres!
ยิงขวาเข้าไปครับผมโอ้ยติดเซฟคาซิยาโดได้เตะมุมครับจังหวะนี้นะฮะ
Good stop. That wasn't easy.
เตะมุม แรกของเกมนี้นะครับผม
Fernando Torres sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
ตอเลสพลิกเข้า ขวาแล้วก็ยิง หน้าหัวกะโหลกครับ ผม แต่จากที่ลองเล่นตอเลสมาจังหวะหน้าหัวกะโหลกอ่ะเขาไม่ได้คมมากนะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่ผมถือว่าเป็นกลางๆอ่ะ
Played it short.
เดี๋ยวครับผม
Messi.
เนม่าเอ้ยเมสซี่ครับผมส่งให้กับเวียร่ายิงโอ้โหไม่ได้ส่องครับผม
It's Vieira. Torres absolutely focused then on the defensive side of his game.
จังหวะแบบเนี้ย จังหวะ แถวสองอ่ะ คือเวลาเรา จับบอลได้
Well, they say that your front lads should be that first line
เห็นไหมแล้ว เราจะยิงอ่ะมันชอบแต่งบอลแล้วมัน ยาวเอ้าแล้ว
of stopping the opposition, and I think he's taken it to another.
สอดทะลุมาผมทะลุมายิงขวาโอ้โหติดมือปีเตอร์เชฟ
Tries a shot! Oh, what a wonderful stop!
ปีเตอร์
The keeper really dug out his defence then.
เช็คครับ ผมโอ้โห
A magnificent effort.
ลิ้นพันอีกแล้วโอ้โห ขนาดแบบยังไม่จบครึ่งแรกนะลิ้นยังขนาดนี้นะ โอ้โหถ้าหลังๆจะขนาดไหนวะเนี่ย เฮ้ยต้องขออภัยด้วยนะทุกคนมือใหม่นะหัดพากนะ อาจจะพากไม่ค่อยเก่ง
Beckham, the opportunity to showcase his dental craft.
นะครับทุกคน ฝึกกันไปเหมือนกันฮะ ต้องขอโอกาสด้วยนะทุกคน อย่าวิ่งด่ากันฮะ เดวี่ครับ ผมส่งให้กับเทรนต์อาร์โนครับผมเปิดมาเสาสองกากะตอร์ปิโดโอ้ย
Davis with the short one. In he flies!
เข้ามือ ปีเตอร์เช็คครับผม
Davis gets good distance on it.
เกือบไปถ้าเข้านี่คือแบบสวยงามเนาะ
Gerrard.
เจอหลาดครับผมเจอหลาดเจอหลาดติดเจอหลาดฮะ ตอเลสโอ้โหจังหวะนี้มีการชะงักจังหวะนิดนึงนะ
Gerrard drives it forward.
เดวี่ครับผม เดวี่กาก้านะ
Kaka. And here's Rashford.
กาก้ารัดฟอร์ดพิงพลิกขวาพลิกขวาสวยครับผมจังหวะนี้ลื่นโอ้โหเรียบร้อยครับผม go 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 ครับผมโอ้โหตีเสมอได้ครับผม1-1ครับผมจากมาคัส
He's away! Has a pop! They score! The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
รัดฟอร์ดนะดูจังหวะนี้พิง เห็นไหมพิงแล้วก็ หาเหลี่ยมพลิกขวานะจังหวะ นี้สวยงามครับผม
Rashford showed real composure then. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the finish?
1-1 นะฮะตีเสมอมาแล้วผม คุณนิวจากช่อง จีเนียสนะฮะ อยากให้แบบไปดูกับช่องไหนอีกคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะทุกคน
Not him.
เนาะ ใครอยากให้เจอกับใครก็ได้
And that has added a whole new complexion to the game.
แบบ นักแข่ง คนไหนเงี้ยหรือว่า
Look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and
ยูทูบเบอร์ คนไหนคอมเมนต์บอกกัน ได้นะเดี๋ยวผม ไปท้าดวลให้นะครับผม
I still haven't moved.
<laughs> อันนี้ถือว่าเป็นเปิดประเดิม คลิปแรกนะที่แบบมา
They didn't manage to get nearly enough into the box, and that speaks of little ambition.
ท้าดวลคนดังเกม PES เนาะโอเคครับ ผม กาก้าครับผม กาก้า รัดฟอร์ดนะ
It's Rashford.
ต่อเลส
Rashford.
ต่อเลส one two กับรัดฟอร์ดกันอยู่นะวีเอร่าเข้ามาปะทะนะสวย
Fernando Torres.
ซาเจโอเดสนะผม ซานโชจะเหวอไหมครับจะเหวออีกไหม
Sancho.
double touch ครับผม
Made good progress from a deep position.
หลอกตัวเองไปหนึ่งครับผม <laughs> เยี่ยมเลยซานโชเอา โอ้ยังได้อีกครับผมเวลาวนอยู่ครับผมส่งให้ซาจิโอเดสซานโช
Gets wrestled off the ball.
one two กันอยู่นะฮะแทงได้ไหมซาจิโอเดสโอ้โหลึกไปครับ ผมเข้ามือคาซิยาสนะจังหวะ
Well, it seems he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had
นี้ไม่อันตรายเลยครับผม คาซิยาสสาด ขึ้นมาด้านหน้าผม
good options around him and he failed to get his head up.
ทดทั้งหมด1 นาทีแล้วตอเลสกาก้าถึงบอลครับผมโอ้ โหลงโอ้โห
He's He's pulled off a fine save.
เปียเช็คเซฟไว้ ได้อีก
Well, you can't ask for much more than that.
แล้วนะฮะโหครึ่งแรกโดน
A difficult moment he simply had to deal with.
แบบโดน ส่องเป็นว่าเล่นเลยเนาะตอเลสเอ้ยปีเตอร์เช็คแบบช่วยไว้หลายลูกเลยทุกคนโอ้โหหนึบจัดนะฮะเกมนี้ ลูก เตะมุมครับผม
And this could be the final action of the first half.
บาโตนี่มาประจำ ตำแหน่งนะฮะทุกคนเวลาเสียลูกเตะมุมอะฮะ เราต้องบังคับตัวมายืนประมาณจุดเนี้ยทุกคนประมาณจุด
And it's been taken short.
แถวๆนี้นะ โหยเปิดมา2-2ติดครับผม คือสำคัญนะฮะ เวลาเองไม่ได้แบบเอาตัวไปยืนดักฮะ
Neymar plays it forward.
พอเขาเปิดมาแบบ พอดีจุดตรงกลางอะ
And that'll be the last act of the first half.
เราก็คือแบบ โอกาสที่จะ โดนโหม่งเข้าจะเยอะนะโอ้โดนอัน
So, a very watchable game so far.
นี้โดนคุณนิว
Action at both ends and the teams level.
ส่อง ไป 5 ครั้งแล้วผมยิงไป5ครั้งเข้ากรอบทั้ง5เลยนะครับทุกคนโอเคครับเราเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
So, both teams heading off for the break. Interesting game has brewed up here.
นี่มา คันรัดฟอร์ดลงมาเป็นหน้า
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
ต่ำทางด้านขวา นะฮะ ค่าพลังเหลือ 97 นะ
But the score at half-time is 1-1.
ถ้าเป็นหน้าเป้าตัน 101เนาะ กากาผม มาแทนเมสซี่ตำแหน่งกลางรุกนะไปดูครึ่งหลังกันต่อครับผมลุย โอเคครับผมลัดฟอร์ดได้เคลียร์ก่อนนะฮะส่งมา ให้วิเอล่าครับผม
So once again, we're underway.
ลัดฟอร์ดโอ้โหแย่งไปได้ครับผมเบียดแย่งไปได้ลัดฟอร์ดเชอร์ ปีดหนีห่างไปครับผมหนีห่างตบมาให้กับเฟอร์นันโด
Gets away from his opponents.
ตอเรสผม
He's gone for it!
โอ้โห go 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 เม็ดที่ 2 แล้วนะเฟอร์นัน
Has only enhanced his already huge reputation.
โดตอเรสครับผม
They were obviously hoping for an early second half boost,
โอ้ย สวยงามครับผม จังหวะ นี้ตบเข้า มาตรงกลางแบบ
but there are few who can truly make it happen.
ดูยิงฉลับเลยนะ
And this is a very welcome sign for them.
คือบอลมันโชคดีไงทุกคนมันมาเข้าทางแล้วอีก นะ
He was so alert to the possibilities there.
2-1ครับ ผม
Great stuff.
หนีห่างไปอีกครั้ง นะ
Well, for me, that's just pure predatory brilliance.
วีเอลาผม
It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even alert to it.
ตอเรสแทงให้กับลัดฟอร์ด โอเคครับ ติดบาโตนี่นะ
It's fantastic.
เวลาผม กาก้า
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
พลิกออกทางนั้นซ้ายครับเจอราร์ดนะฮะเจอราร์ดเสียดายผมว่าเจอราร์ดมันเหนื่อยง่ายไปนิดนึง
So we have a breakthrough.
จริงๆ stamina 90 กว่าเยอะเลยนะแต่ก็เข้าใจได้
Now how will things develop from here?
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
เพราะว่า เขาเป็น box to box นะวิ่งขึ้นวิ่งลง เยอะ อาจจะเหนื่อยง่ายไปนิดนึง
bang.
โอ้โหดู ถึงกับรัดฟอร์ดนะฮะตอเรส
Fernando Torres.
ติดกาก้าผมบาโตนี่ที่เป็นอีกคนที่แบบผมชอบนะคือเขาตัวใหญ่แล้วเขาไม่ช้าไม่แบบไม่อืดอะ
Yeah.
จังหวะพลิกตัวจังหวะการวิ่ง speed คือโอเคเอาเรื่องเลยครับผม
And here's Neymar.
เนม่ากาก้าวันทวน
He's in!
เนม่าโอ้โหติดครับผม ติดบล็อกได้ไปก่อนนะโอเคได้เตะมุมยังดีที่ได้เตะมุมนะ จังหวะนี้วันทัวร์ผม นี่โอ้โห จังหวะนี้ง่ายไปนิดนึงครับผมโดนแบ็คเคนบาวเออร์บล็อกไปได้นะฮะ โอเคได้เตะมุมอีกหนึ่งครั้งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามารอคุณนิวเปลี่ยนตัวกันก่อนนะครับผม โอเคทีมเราฟิตจัดแต่ปีเตอร์เช็คตอเรสคือแบบกาก้าคือแบบหัวตั้งอ่ะแบบเขียวอ่ะทุกคนฟิตจัดอ่ะ เนมาผมจะเล่นสั้นหรือเปล่า
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
นะฮะ
It's going to be a double change then.
ไม่เล่นครับผม เปิดเข้าไปวัดตรงกลางนะฮะตอเรสถึงไหมติด เจอรานะ
Get out of harm's way.
ผม เดวี่ครับผมเดวี่ซาเจโอเดส
It's on a plate.
เจอรา โอ้โหโดนสวนหรือเปล่าโดนสวนหรือเปล่าโอ้โห ยังได้ครับผมตอนเล็กชุดละมุนครับผมโอ้โหยืนกันแบบโคตรไกลอ่ะโคตรแน่นอ่ะแพ็คเกมรับแบบโคตร
Loose ball.
Fernando Torres really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
ดีอ่ะแล้วก็บางคนถามทำไมไม่ใช้เทรนนะ ผม จริงๆอะ ใช้เทรนนะแต่ว่าเทรนเกมนี้เขาไม่ฟิตนะครับทุก คน
And here's Rashford. Beckham.
เลยเอาซาเชโอเดสมาแทนนะ รัดฟอร์ดโอเคติด
Well, well played, he saw that coming.
แบ็คเคนบาวเออร์ครับผม
That's what has to be done now, no question about it.
บาโตนี่ ส่งให้ กับสตีวีจี ครับผม
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
คืนทาง ด้านซ้าย ติดเทรนต์อาร์โนนะฮะ
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
ฮาแลนด์ครับผมฮา แลนด์ลงมาแล้วนะครึ่งหลังนะมี super sub นะทีเด็ดครับผมเบคแฮมสอดขึ้นมาครับผมลูกนี้เรียบร้อยครับผม
Just has to be done.
go go
The shot!
go ครับผม2 ประตูเอ้ย2 ประตูต่อ2ครับผมโอ้โหเดวิดแบ็คแฮมครับผมจังหวะนี้
It's in!
สอดมาตามช่อง
Looking back at that, that's how you play on the counter.
แบบโคตรสวยครับ แบบ สวยงามเลยทุกคนนะสไตล์
Quick and decisive and ruthless with the finish.
box to box นะฮะเบคแฮม
I thought it was a stunning, stunning goal from him.
ดูจังหวะนี้เห็นไหมวิ่งสอดมาตามช่องเลยนะสวยครับผมจังหวะนี้ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม หมายครับผมตอนนี้ตีเสมอ2-2 แล้วนะฮะ
Quite a thriller this one's become.
ผ่านไป 66 นาทีครับ ผม
Yeah, for me, both sides are strong and well matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
เดวี่ครับผม เดวี่ส่ง ให้กับเจอราร์ด กาก้า ส่งให้กับเดวี่สอดมาทางด้านซ้ายครับผมเดวี่เปิดไปให้ต่อเลย
Davis. To be
เรียบร้อยผม go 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 โอ้
He scored! And they get themselves in front!
ตอเรสแฮตทริกไปแล้วครับ ผมลูกรักคนใหม่ประจำทีมจาริม PES Mobile นะ
It is a good finish.
โอ้
The odds were against him. Little matter.
ยิงไป2 โมงไป 1ครับผม
Fernando Torres demonstrated great strength there.
ตั้งแต่ผมลองเล่นมา
I mean, he really had to hold his man off and just cleared enough room for him to be able to get the shot away.
คนผมยก ให้ตอ เรสอะ เลือก การโหม่งนะดีสุดใน
I think it's just top, top play.
ไอคอนนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ ผมลองเล่นแล้วเขาโหม่ง
He snarls his third, and that earns him the match ball.
โคตรดีอะแบบโอ้ โหประจำตำแหน่งดี จัดอะ
This is one of the best performances I've seen in a while.
เหมือนโรนัลโดก็โห ม่งดีนะ
He's practically taken on this team single-handedly.
แต่บางช็ อตอะ เขาไปยื นช็อตแบบ
They don't know how to stop him.
ไม่ค่อยสวยอะยืนจุดนี้ไม่ค่อยดีอะทุกคนนะเพราะว่าเขา เป็น prolific winger นะ
Well, this is what we've been waiting for.
ส่วนตอเรสเป็น
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the number one contender, and he's done it again.
goal poacher ครับผม หนีห่างไปอีกครั้ง นะ 3-2ครับผมเดือดเกิน
And here's Rashford.
รัดฟอร์ด
Beckham.
เมดเอ้ยแบ็คแฮมครับผมแบ็คแฮมมีแบ็คเติมมาทางด้านซ้ายครับผมเดวี่ครับผม เอาฟังโซเดวี่วางขึ้นมาให้กับฮาแลนด์โอ้โห
Adventurous run from the defender. That's it! Oh, he couldn't get the direction he needed.
จังหวะ นี้โอ้โห โขกออกไปนะ
Well, that was a slick move, and there were several options in the box to pick out.
จังหวะนี้ฮาแลนด์จริงไม่น่า พลาดโอ้โหขึ้นคนเดียวครับผม จังหวะนี้โหม่งไปแบบฉลับนะออกข้างไปครับผม พีเตอร์เช็คครับผมเดือดจัดโอ้โหจังหวะเกมนี้เนาะ
Hoists it forward. And it's Neymar.
เนย์มาร์ครับผม 1-2 ครับเดวี่
Davis.
เด วี่
And here's Neymar.
เดวี่ ทะลุขึ้นมาอีกแล้วครับผมเนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์
Davis has come steaming up from the back for this.
บังโหเสร็จเจอราดผมจังหวะนี้ง่าย ไป
Didn't get the pass he's looking for.
เดวี่ยังได้หรือเปล่าโหสายพานแล้วนะฮะ
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
โดนสวนแล้วครับ นี่วิ่ง นำทางมาแล้วครับผมเออร์ริงทันไหม โอเคครับผมติดฟานแบ็คเคนบาวเออร์นะ ฟานแบ็คเคนบาวเออร์เป็นเซนเตอร์อีกคนที่ยอดนิยม ในเกมนี้เลยนะของ
Davis set up one ball so far.
ไอคอนนะฮะ ตัวเขาเล่นง่ายไม่ได้แบบ
He's got options out wide,
เกมรับก็
and the counter is on.
คือเขา balance อะเก่งเก่งหลายๆด้านนะรัดฟอร์ดโอ้โห
That's a good ball to Rashford! And the lead stays intact, just.
จังหวะนี้ปีเตอร์เช็ค เหมือนจะ
Rashford clearly cannot yet fathom how he hasn't levelled it.
ปัดออกไป ได้นะ
A stunning, stunning save.
ดูยิงซ้ายรัดฟอร์ดโอ้โหติดมือปีเตอร์เช็คจริงๆด้วยคน เซฟแบบไหลลูกจัดๆครับผม โอเคครับผมคุณนิวจากช่องจีเนียสเปลี่ยนตัวนิดนึงนะฮะเราจะเอาใครลงดีครับผม เดวิดแบ็คแฮมนะฮะเปลี่ยนทางกับสตีวี่จีนะฮะ อันนี้เป็น 4-3-1-2 เดชองนะฮะ เจอราร์ดออกไปครับผมเพราะว่าเจอราร์ดเริ่มหมดแล้วนะพลังเริ่มหมดแล้วนะ คือเกมนี้นะคุณไม่ต้องถึงหลอดแดงนะ ค่าพลังแบบ
So, time for changes on both sides, actually.
เกือบเขียวแบบ เกือบแดงอ่ะก็วิ่งไม่ค่อยออกเลยนะบางช็อตนะ โอเครัดฟอร์ด ดักไปได้ครับผม
Rashford can get it clear.
ได้ส่วนไหมยังไม่ได้ส่วนฮะอัลฟองโซ
Davis.
แบ็คครับแบ็คครับแบ็คครับ
Beckham.
ตัดครับมาได้กับวีเอลาครับผม
Vieira.
วีเอลา
Into the last five.
เจอละยิงซ้ายโอ้ยจังหวะนี้บอลปิ้น
He's gone for goal!
หลังเท้าออกไปนะ
Oh, that's a waste.
ผ่านไป86นาทีแล้วนะทุกคน จานเอ็มนำอยู่ 3-2 นะ
Beckham.
แบ็คแฮมครับผมส่งให้กับเนเน่ติดครับผมโอเคยังได้ทุ่มนะ
Neymar.
ฮะ
Out for a throw.
เดวี่ครับผม ทุ่มให้กับเบคแฮมนะเบคแฮมส่งให้กับกาก้า บูเคลตอ เรสลูกที่4จะมาหรือเปล่านะถ่ายออกซ้ายกับเนม่าผม
And here's Torres. Over to the left.
โอ้โหสวยครับผม
He came in hard, very hard.
สไลด์ไปได้ครับผม สวนครับจังหวะนี้บอกเลยลูกนี้แหละทีเด็ด
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
เนม่าครับผมเนม่า ขุยเลื้อยไปทางด้านขวาผมอันนี้เป็นเนม่า feature นะฮะโอ้ยขึงมาทางด้านซ้ายติดเดวี่เอา เดวี่ไปเสียบอลอีกครับผมเทรนต์ครับผมเทรนต์สอดมาทางด้านขวาผม
Ball's loose, who's getting there?
ปั่นโค้งโอ้โห
Shoot! It away!
เรียบร้อยครับผมนาทีบาปครับ ผมตีเสมอได้
They have stolen level at the last!
3-3 จากซามูเอลเอโต้ครับผมโอ้ super sub อีกหนึ่งคนนะฮะ
Well, that always looked the likely outcome.
ลงมาแทนรัชฟอร์ด
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
นะ จังหวะนี้เทรนต์โห ดู pinpoint crossing ครับผม
They knew, and yet they didn't read, and they paid the price and deserved to.
ถ้าจังหวะ ปั่น pinpoint crossing นะ เหมือนถ้ายิงลองแรง ไดทุกคนเห็นไหมลองสังเกตดูได้นะ โอ เค โอ้ โหโคตรเดือดทุกคน
It is going to need 20 more minutes. No winner after 90.
จบไปเสมอในเวลา 3-3 นะแต่เรายังมีต่อ
Never allowed a manager to make any complaints, really, because you know what he quite push for the winning goal, and it always lacked that spark.
เวลาจุดโทษให้ลุ้นกันต่อนะ ว่าจะแบบถึงจุดโทษเลยหรือเปล่านะ
So 90 minutes couldn't produce a winner.
ตอนนี้เหมือน เราจะเปลี่ยนครบ 3 ตัวแล้วนะครับทุกคน
We have extra time.
โอเคผมไปดูในเกมมันต่อผมไปมาครับทุกคนเรามาดูต่อเวลากันต่อนะ
Into extra time we go.
อีกครึ่งละ 15 นาทีครับผม ไปผม เนม่าโอ้โหติด
And here's Neymar.
แบ็คเคนบาวเออร์ครับผม
More than happy to take the muscular approach.
เอา
Chance to break.
โอ้โหถึงฮาแลนด์เฉยซา มูเอลครับผมลงไปหนึ่งครับผม
And here's Eto'o. It's Eto'o!
เอโตยิงขวาโอ้โหถากเสาออกไปนะ ครับผม
Oh, should have put that away.
Eto'o
อันนี้เป็นกองหน้า
fully appreciates that could have won it then, and now it'll be all on the keeper not to lose it.
คู่ก็เป็นตัว สำรองทั้งคู่ เลยนะทั้ง เอโต้ทั้ง ฮาแลนด์นะฮะ เรียวเช็คครับผม แบ็คเคน บาเออร์
And it's played forward. And it's Rashford.
รัดฟอร์ด เล่นสั้นๆกันอยู่ครับผมรัดฟอร์ดวิ่งนำทางขึ้นไป
Rashford is onto it and can take it up.
แล้วนะตอเลส ยกมือรอครับผมเปิดโมงเกมมิ่งหรือเปล่าโอ้โห
Deflected behind for a corner kick.
ติด ปูโยครับผมได้เตะมุมนะ ตรงนี้จะเล่นยังไงครับผมเล่นสั้นไปนะส่งให้กับเดสครับผม
Played it short.
เดสส่งให้กับกาก้านะ จังหวะนี้เบคแฮมตรงกลางครับผมเบคแฮมทำไงดีเบคแฮมบังอยู่ครับผมบังหาเหลี่ยมนะ
Beckham.
ส่งให้กับเวีย ร่าเนม่าติดโอ้โหติดปูโยโอ้โหชุนละมุนอีกแล้วครับผมอันนี้ของ
And here's Neymar. Neymar goes looking.
คุณนิวจีเนียสเป็นเนม่าตัว feature นะจะมีคำว่า
Yeah.
JR นะถ้าเกิดตัว feature นะ ถ้าเป็นไอคอนก็จะมีแค่คำว่าเนม่านะไม่มี JR สลับกับเมื่อก่อน คาซิยาครับผม
Puyol.
โบโยเนม่าครับผม ออกขวากับเจอราร์ดนะฮะเออริงครับผม
Gerrard.
สั้นๆกับเอโต้ครับผมเอโต้พลิกซ้ายผม
And here's Eto'o.
เนม่าสอดขึ้นมาเอโต้วนขวาผมก็โอ้โห
And it's Eto'o. Eto'o!
Goal at his mercy, and somehow he's missed it.
เซฟจริงๆวันนี้ครับผมปีเตอร์ เช็คคือแบบเอาไปเลย MVP ประจำเกมนี้นะ โอ้โห เซฟเป็นว่าเล่นครับผมโคตรหนึบโคตรเหนียวครับ ของจริง โอเคครับผมเสียลูกเตะมุมนะฮะ ลูกนี้จะเล่นสั้นหรือว่าจะเปิดเข้าไปวัดเอาด้านในกรอบนะฮะ เดวี่ผม
And it's been taken short.
ส่งสั้นให้กับเทรนต์อาร์โนครับผมเทรนต์อาร์โนเปิดติดนิดนึงครับผมยังได้หรือเปล่าฮาแลนด์ยังได้ครับผมวนขวายิงโอ้โห
Big chance!
goal goal
And yes, it's there!
goal โอ้โหสวยจัดลูกนี้ครับผมเออร์ลิงเบ
And the game is well and truly turned on its head.
ล ฮาแลนด์ครับ ผมโอ้โห ดูจังหวะนี้นี่ ความหนาดูความหนานะ
That's no fluke, it's what he was there for.
บังบังบัง โอ้โหสวยครับ ผมแล้วก็สับขวาเข้าไป
Peter, you can't teach that. You either have it or you don't.
ครับผม finishing 99ครับ
His anticipation is on another level to everyone else's.
ผม โอ้ โหโคตรสวยครับลูกนี้
Superb.
คุณนิวจีเนียสขึ้นนำ ไปได้ 4 ประตูต่อ
Half time,
3นะฮะพลิกกลับมานำครั้ง แรกแล้วจังหวะ
It may well be a case that he's got most to give now.
นี้โอ้โห เดือดเกินโอ้จะมี
The fitness level's not good, and it's not any less competitive.
ดราม่าหรือเปล่านะ ไปครับทุกคน เรามาดูต่อเวลาครึ่งหลังกันต่อนะฮะ เวลา ครับผม
And so the last chance to find a winner.
ตอนนี้คุณนิวนำอยู่4 ประตูต่อ 3 นะฮะเอโต้ผมยังบุกขึ้นมาต่อผม
This has been enthralling.
ฮาแลนด์ฮา
So what do the last 15 minutes have left?
แลนด์ฮาแลนด์ โอ้โหติดครับผมเบคแฮมครับผมแทงไปให้กับริคาโดกาก้าครับผมตอนนี้ต้องการประตูแล้วนะฮะกาก้าโอเคครับผมตอเลสถึงหรือเปล่า
Forward it goes.
โอ้โหหัน หลังส่งมาให้เนม่ายังได้ครับผมจังหวะนี้เดวี่ครับผม
Out to the left it goes.
Davis.
เดวี่โอ้ยฮาแลนด์ตัดบอลไปได้ครับผม เนม่ามาอีกแล้วครับผมเอโต้วิ่งสอดขึ้นไปติดวีเอร่าเอาเอโต้ยัง
Well positioned to make that interception.
ได้ เอาวีเอร่าไปแย่งบอลมาได้อีกครั้งนะ โอ้โหจังหวะนี้เร่งแล้วครับเร่งแล้วก็เสียแล้วก็ลวนเลยครับผมโอ้โห ไปขึ้นมาผมกาก้า
Beckham.
จะกลับมาได้ไหมนะฮะ
It is looking like the end.
กา ก้า เนม่าสวยครับผมแบ็คแฮมสวย
If anything's going to happen, it's got to happen now.
ส่งให้กับแบ็คแฮมนะฮะ
Look, their path is set.
เฟอร์นันโดตอเรส
They have to take risks in every situation now.
ตอเรสว่าไงตอเรสตบ ไปกับรัชฟอร์ดลงโอ้โหเปิดมุมเกมมิ่งอีกแล้วผมตีเสมอไปได้4 ประตูต่อ
Goal! 5 minutes and we're all square again.
4ครับผมโหดูดิ โอ้โหยังกลับมาตีเสมอได้อีก นะจากตอ
What a great header, got plenty on that.
เรส จริงๆลูก นี้ยิงได้แต่ว่าแม่งไม่
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
ยอมยิง ไปตบ ไปตรงกลางอีกนะ สวยครับ ผมตีเสมอ 4 ประตูต่อ
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
4 นะ จะมีจุดโทษให้ดูกันหรือเปล่านะทุกคนหรือว่าจะจบ กันแค่นี้นะ
So all square with almost no time remaining.
เดทผมเดท ไปข้ามนะ
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
นาทีที่ 118 แล้วนะฮะเอ โต้ โอเควีเอล่า เอ้า ฮาแลนด์เข้าชาร์จ เอ้า โอเคเจอราร์ดได้บอลแล้วผมวีเอล่าแบ็คแฮมครับผม นาทีบาปจะมาหรือเปล่า โอเคครบ
Vieira.
120 นาทีไม่ทดเวลาด้วยนะฮะ
Beckham.
แบ็คแฮม ปั่นโมงโอ้โห
He'll hit it! And that is it. Time for no more.
นึกว่าจะมีนาทีบาปนะเอ้ยเกือบไปคน
It's a big well done to both defences for refusing to buckle under the pressure.
โอ้แม่ง เล่นกันมาแบบโคตรยืดโคตรยาวอ่ะทุกคน
Fatigue with focus is not
ทั้งหมด
norm.
120 นาทีทุกคนเล่นกันไปจนครบเลย
Pressure and nerve.
นะ อันนี้ เกมนี้คือปรับเวลาเป็น8 นาทีด้วย
After two inconclusive hours, it is penalty.
นะโอ้โหทุกคนมาถึงดีกาว่ะ เรามาดูจุดโทษกันนะฮะ
Right on the edge. Feel the moment.
โอเคครับผม
So, the first penalty.
จารย์เอ็ม PES Mobile ได้ยิงก่อนนะเนม่าครับผม เนม่ายิงไปทางด้านขวาแบบ โอ้โหสวยครับผมขึ้นนำไปได้
And he's found the net.
How confident was that?
1-0 นะ เมื่อคืนมีใครได้ดู
Backed himself all the way.
ไหมจุดโทษอียิปต์กับเซเนกัลโอ้โหโคตร
Eto'o
แบบโคตรเดือดอ่ะเอโต้ผม
focusing on where he puts it.
เอโต้จะยิงทางไหนครับผมโอ้โหเราเซฟตรงกลาง
Oh, it's saved.
ครับผม
Pretty much straight at him.
เซฟไปได้ครับ ผม
Well, he's put that straight at the keeper. It's simply not good enough.
จังหวะ จุดโทษอ่ะมันวัดใจกันทุกคนมันมี3ทางนะ รัชฟอร์ดยิงทางด้านขวาผม โอเคครับผมเข้าไป2
Perfect penalty. And that doubles their lead.
ประตูต่อ 0นะ หนีห่างไป2ลูกแล้วนะฮะ ลูก ที่ 2ทางทีมจีเนียนะฮะฮาแลนด์เป็นคนยิงนะยิง
So, the second man in line.
โอ้โห
It's in, and the keeper could have done better.
ไปทาง ขวาผม 2-1ครับผม
Well, he strolled up and struck that with great confidence. That's a superb spot kick.
ฟร์นัน โดตอเรสวันนี้เล่น แบบ
This to put them two up.
ยิง 3 แอสซิสต์1อ่ะวันนี้เล่นในเกมโคตรดีนะตอเรสเลือกยิงไปทางซ้ายนะ โอ เคครับผมขึ้นนำไป 3-1ครับผมจากเฟร์นันโดตอเรสนะ
That's how it's done. He made the keeper commit. Two to the good.
โคตรชอบบอกเลยลูกรักคนใหม่ตอเรสนะ
Neymar is the third man to step forward.
อาจจะได้เห็นกันบ่อยๆนะ เนย์ม่าครับผมคนที่3 โอเคเลือกยิงตรงกลางครับผม
He has nerves of steel. I thought he did really well to hold his nerve then and score that penalty.
3-2 นะ ลูกที่ 4 จากริคาโดกาก้านะ
This to double their advantage.
มายังไงดีซ้ายขวากำลังเล็งอยู่นะกำลังเล็งอยู่โอเคยิงทางด้านขวานะ
It's in, too smart for the keeper.
โอ เคครับผมขึ้นนำไป 4-2 นะฮะ
And the lead is two. Lest you need reminding, miss this and it is over.
แบ็คแฮมครับผม แบ็คแฮมยังไงดี ยิงซ้ายขวา โอเคครับผมแบ็คแฮมยิงไปทางด้านขวาผม
Oh, marvellous.
4-3 ครับผม
Yeah, it's a guessing game for the keeper and he guessed wrong.
เกมนี้ ถ้าเกิดเรายิงเข้าก็คือเราจะชนะเลยนะฮะทุกคน
Beckham just needs to keep his nerve here.
แบ็คแฮมเป็นคนตัดสินนะผมลูกที่5ผมแบ็คแฮมเลือกยิงไปทางซ้ายโอเคครับผมเรียบร้อยผม
He delivers!
ชนะจุด โทษไปได้
Shootout winners. It is such a compelling way to win.
5-3 นะครับทุกคนเรายิงเข้า5 คนรวดเลยนะ
Compelling and cruel.
ครับ
They were so composed under pressure, and that was the difference.
โอเคทุกคนวันนี้ก็ ประมาณนี้นะ ฮะ
Well, there's really nothing quite like the excitement of the penalty shootout.
ใครอยากดู แบบ ฝั่ง ทาง คุณนิวก็ไปดูกันได้นะ
They'll be absolutely delighted to have ended their way.
ตามลิงก์ที่ผมปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุก คนใครอยากไปดูเกมที่เกม
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
แรกนะใครยังไม่ได้ ดูนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ชวนคนไหนมาแบบ มาเจอกันในคลิปอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนโอเคไปแล้วทุกคน ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันวัยรุ่น